ให้น้ำเนี่ยให้น้ำเนี่ย ให้น้ำคนน้ำคนเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว ว่ายพอภาพก็ย้อนเรื่องแล้ววะ
คุณปู่เดินฟ้านะครับย่าเหมียวสวัสดีครับ
ขอให้อยู่ดีขอให้มีแห้ง ให้มั่งมีสีสุข
สวัสดีทุกท่านครับ
ให้ทุกคนมีแต่ความสบายใจสบายใจ
ขอบคุณมากครับไอ้เกิดครับขอบคุณมากครับไอ้บุญเกิดครับ
ให้หลุดรอดพ้นจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
มาร่วมสาธุบุญด้วยกันเนาะ
ข อเดชคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เอาครับเอาแม่เอา
ท่านสอทอก็มาช่วยนะครับหิ้วปูนด้วยท่านสอทอนะครับผม
ให้มันรับตรงนั้นนะ
แต่งชุดหล่อมาไม่ได้ครับนะครับเทปูนครับเลอะนะครับสอทอผู้ใหญ่บ้านนะครับผมมาช่วยกันนะ
นั่งกันแล้วเนี่ย ทำได้
<laughs> อ่า
ทำเขาไม่ได้
<laughs>
ผมไม่ต้องยืนกันนะทำเลย ไป ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ ว่า เพราะว่าใครจะเชื่อหน้าต่างด้วย ไป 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 พอแล้วพอดี พอแล้วผมก็เนี่ย ไปช่วยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดดีเอาไว้ให้ลูกเฮ็ดเปลือกเอาไว้ให้หลาน เป็นจังบุญเป็นจังวาสนา
มาก็ว่ามาคนก็บอกคน
แต่ไม่เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ของงานการกุศล ฝากเอาไว้ในแผ่นพื้นในแผ่นนี้เดิน ผู้คนทั้งหลายก็ที่ได้มาน้อมสักการะสักการ ได้มาประสานคุณความดีสืบเนื่องต่อไป โอ้เป็นจังบุญจังคุณเป็นจังวาสนา ดีไปดีแล้วครับเฮ็ดไปเฮ็ดไป เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ ไป เฮ้เฮ้เฮ้โอ้ยที่แท้กับมักมวนนี่ดิ ไป ไปแล้วแล้วแล้ว พี่น้องรู้ขอโทษบ้านไก่เริ่มเที่ยง
จัดไปสาวสวย
ได้ยินให้สำเนียงเสียงนี่ส่งไป มาเด้อมาเด้อ
ยาวไปยาวไปทีมผู้บ่าวเรา
เสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส ไปกับมวนเข้าไข่เลย ไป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  ขอบพระคุณและก็โมทนา กับพ่อกับเมียกับพี่กับน้อง ผู้เป็นไปตามคันล่องของธรรมเพื่อนแม่กับบ่เป็นหยัง คนเดินชีวิตเพื่อนแม่ คนเดินชีวิตเพื่อน คนเดินชีวิตเพื่อนดอก คนได้เพื่อนคู่มือดอกเพื่อนมือเดียว ไป
ต่างชาติก็มานะครับ พี่อ้อยสวัสดีครับ ต่างชาติก็ฟ้อนด้วยเห็นไหมเนี่ย <laughs> เออ ต่างชาติก็มวนนำกันนะ
ไปไปครับไปไปไปสลับทางแล้วบัดนี้
ต่างชาติก็มาช่วยเทนะครับ
เปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
พี่อ้อยจะใส่ประแจไหม คุณเจ
เปลี่ยนทางแล้วเปลี่ยนทางแล้ว
ครับ สุดยอดครับคนเนี่ยเกินร้อยครับ
อย่าเมื่อยอย่าเมื่อย
เกินร้อยครับมีทั้งไทยทั้งต่างประเทศครับ
รับถังไปกันเลยเรื่อง
น่าจะได้200กว่าคน300นะ ยังนั่งรออยู่รอบนอกอีกเยอะนะครับเข้าไม่ได้นะครับเข้าไม่ถึง นะครับนั่งรออยู่ใต้ร่มไม้
นั่งล่ำหาล่ำมาบัดนี้
รอใต้ร่มไม้อีกหลาย
หมู่เฮามันนั่งต่อไปหมู่เฮามันนั่งรับ
ไม่มีที่ยืนนะครับไม่มีที่เข้า
เอาละ เปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
เวลา เอาเมียไปจอดฟันดูฟันดู <laughs>
ให้รับให้รับ เฮ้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 